เดี๋ยวเล่นซ่อนแอบทุกคนทุกคนไปหากันป้อง ป้อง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 เงินก่อนป้องเงินก่อนป้องอีกกับตัน
ต้องบอกกันก่อนโอเคฉันไปนะ
ไปทุกคน
ปิดไฟ
ทุกคน
ด้วยปิดไฟด้วย
ทุกคนไปแอบกันทุกคนไปแอบเดี๋ยวผมจะแอบอยู่ข้างหน้าผมจะแอบ ทุกคนตอนนี้ผมโดนพ่อมา ทุกคนผมโดนเจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บ โอเคทุกคน โอเคตอนนี้ผมก็ได้เป็นแล้วนะครับผมผมก็ไม่ต้อง ให้ทุกคนมาหลบที่นี่นะครับ โอเคทุกคนผมนับก่อนนะก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เสียงกระตุ้งกระตุ้ง
เดี๋ยวถึงสามสิบ นั่งถึงสามสิบเอาไหม
เอาใหม่ดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ ไปทุกคน ทุกคน ทุกคนไปช่วยกันหาเร็ว ป้อง ป้องกันนะ
ไม่บอกนะ ปอเช่ อะไร ปอเช่
ป้องกับตัน โดนโดนป้องกันนาก่อนอนาไม่อยากเป็น
คนโดนคนสองเป็น
อันนี้ผมเล่นซ่อนแอบ
คุณเล่นซ่อนแอบด้วยไหม
อันนี้ผมกำลังลงอันนี้ผมจะลง YouTube
แล้วพี่เก๋ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เธออย่านับเร็วดิอย่านับเร็ว อย่านับเร็วเอาใหม่เลยเอาใหม่เธอนับเร็วเกิน
ไม่คุณปูนคุณต้องมาแอบ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ ไปทุกคนไปแอบไปแอบ อันนี้ผมเล่นนะครับผมเล่นซ่อนแอบที่โรงเรียนอนุบาลน่าจะรู้ หยุดหยุด หยุดหยุดหยุดโอเคคลิปนี้ผมลา